สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายตอนบ่ายๆ ของวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 คุณครูแมวเหมียวอยู่ทางทุ่งนะคะ พากะทิน้อยมาเดินเล่นนะคะ สายแล้วนะคะ แต่ว่ายังลมพัดตึงอยู่นะคะ มื้อสกลนครนี่ว่ามื้อเช้านี่ 16 องศา มื้อวานนี่ 14 มื้อนี้ 16 ก็ไคแน่นะคะ แต่ว่าสายมากก็ฮ้อนเนาะ แต่ว่าก็ยังลมนะคะ เจ็บตาแสบตา ต้องได้หาแว่นตามาใส่แล้วคุณครูก็ได้ ก็อยากเว้าถึงเนาะ มื้อวานเนาะ เปิดตัวของหนังเรื่องหอบฝันของอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เห็นบอสโจเพิ่นไปแคสติ้งบ่ คัดเลือกตัวนักแสดงอายุ 10 ขวบ น้องยูมิบ่ หรือชื่อว่าหยังนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่เพิ่นฮ้องเพลงของพี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็หน้าตาละม้ายคล้ายคลึง แต่จริงๆ แล้วมาเบิ่งแล้ว เออ แม่นความที่เพิ่นทางหยังก่อ พ่อๆ แม่เอฟซีทักเนาะ บ่ได้คืออุ๋งอิ๋งเด้ สิไปคือน้องหยังก่อ ลำเพลิน ลำเพลิน <laughs> ลำเพลิน ก็โดยความเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นผมผอม มันสิเป็นอย่างนั้นเนาะ อุ๋งอิ๋งมันก็สิหน้ากลมๆ มนๆ ไงคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาก็ถือว่าใกล้เคียง ก็ให้หนังบอสโจดังๆ ปังๆ นะคะ ดังๆ ปังๆ ไป แต่ว่าความประทับใจของคุณครูที่เห็นมาก็คือเรื่องของการแบ่งปัน เห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นเอาชุดเนาะ สีแดงๆ ให้กับน้องวันใหม่ ให้ปิ่นปักผมบ่ เขาเอิ้นว่าซั่นบ่ ปิ่นปักผมบ่ ให้กับน้องวันใหม่ แล้วก็อีกหลายๆ อย่างที่เพิ่นแบ่งปัน ครูสินึกย้อนไปตั้งแต่มื้อแรกที่อุ๋งอิ๋งมา บ่ทันมีชุดใส่สิเนาะ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิได้มาเป็นหมอหลอกหมอลำสิแม่นบ่ สมัครแล้วก็ได้ใส่ชุดใหม่ของแม่ติ๋มเนาะค่ะ แม่ติ๋มที่เพิ่นเอาให้ พอดีพอดีเป็นชุดแดงๆ นะคะ คุณครูก็ยังได้เอามาลงไว้ในคลิป เฮ็ดในเพลงซุปตาร์ตัวน้อยตอนที่เฮ็ดไปนั่น ก็คือเป็นภาพชุดแรกของอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นได้ใส่ อันนั้นก็เป็นชุดเพชรของแม่ติ๋มเนาะ แล้วก็เพิ่นเห็นเพิ่นแบ่งปันให้กับน้องวันใหม่ ก็ถือว่า โอ้ สุดยอด โอเค แล้วก็เหมือนกับเป็นพี่น้องที่เข้าขากันได้ดีนะ เป็นคู่หูบัดดี้ที่เพิ่นเป็นหมู่เล่นหยอกกันในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เห็นเมื่อคืนนี้น้องวันใหม่เพิ่นมาเป็นหยังก็นักร้องรับเชิญ แขกรับเชิญในวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ ได้โชว์ยิ่งใหญ่เลยนะ โชว์เดี่ยวเลยเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าโอกาสดีๆ ของน้องวันใหม่เนี่ยเข้ามานะคะ เข้ามา แล้วก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพี่อุ๋งอิ๋ง มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล อยากเป็นคือเอื้อยจังซี้นะคะ มันก็สิมีโอกาส เพราะว่าพ่อๆ แม่เอฟซีของพี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ฮักแพง แบ่งความรู้สึกเนาะ จากแพงพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็แบ่งปันให้น้องวันใหม่ไปนำ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงาม ซึ่งในจุดนี้ครูก็เห็นคือกันนะคะ อย่างน้องพ่อแม่เอฟซี น้องมานะ เพิ่นฮักแพงมานะ แม่นบ่ล่ะ ก็เห็นฟ้อนแสดงรำนำกันกับฮักแพงจังซี้ ก็แบ่งปันความฮักความแพงต่างๆ ไปถึงน้องฮักแพงจังซี้นะคะ ในกิจกรรมต่างๆ ก็สิมีฮักแพงน้องมานะคู่กันนะคะ แบ่งความรู้สึกไปคือคุณครูว่านะคะ ได้ฮักแพงผู้หนึ่ง แล้วเพิ่นมีกิจกรรมร่วมกัน เฮาก็ฮักแพงไปนำกัน แล้วก็เห็น ไผอีกล่ะ น้องมานะ มีอิหยังก็น้องแดนเซอร์บ่ พี่บ่ ชื่อว่าหยังนะ ที่เพิ่นไปนำกันกับน้องมานะนะคะ ได้มาลัยสิ มีมาลัยคู่ มีมาลัยที่บ้านฮัก บ้านพลังรักของมานะแบ่งปันให้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการฮักการแพงนี่มันก็คืออิหยังก็แบ่งปัน แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงกันและกันได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ในเมื่อเฮาชอบฮักแพงศิลปินผู้หนึ่ง เฮาจะฮักแพงอีกผู้หนึ่งนี่ก็มันก็บ่เป็นเรื่องแปลกนะคะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจลูกๆ ต่อๆ กันไปนะคะ เหมือนคุณครูเนี่ยจะบอกได้ว่า เฮาจะเป็น FC ของศิลปินผู้นั้นผู้นี้ โดยเฉพาะมื้อใดเฮามีความรู้สึกเฮาพอใจประทับใจ เฮาก็อยากจะให้ความรู้สึกดีๆ ให้กำลังใจเป็นมาลัยน้อยๆ เล็กๆ นะคะ แบ่งปันให้กับเพิ่น ดอกหญ้า ดอกหญ้างามค่ะ นะคะ บรรยากาศดีๆ อารมณ์ดีๆ ความรู้สึกดีๆ มันก็สิตามมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อุ๋งอิ๋งมีต่อน้องวันใหม่ มีต่อศิลปินในวง ในการแบ่งปันสิ่งของ ในการแบ่งปันน้ำใจเป็นข้าวเป็นอาหารให้อาจารย์นักดนตรี เพื่อนพี่น้องในวงจั่งซี้นะคะ เหมือนเห็นฮักแพง เห็นมานะจั่งซี้นะคะ แบ่งปันเผื่อแผ่กันมา อุ้ย สวยๆ นะคะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าเฮาเห็นมันงามเวลาเฮาถ่ายรูปแม่นบ่ แต่ว่าถ้าเกิดมันอยู่ในสวนมันฮกๆ นะคะ <laughs> โอเคค่ะ อยู่ดีมีความสุขนำกันทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นตาแพงแท้ล่ะ ซุปตาร์ตัวน้อยๆ หลายปี FC เฝ้าคอย คอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิม มาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริม มาลัยมีใหม่มาเพิ่ม มาช่วยประเดิมรับขวัญคนงาม บ้านฮักสาวน้อยมีบ่ อีแม่อีพ่อใกล้ๆ ไตรถาม ยามลูกสาวหล่ามายาม ยามลูกสาวหล่ามายาม มื้อแลงพ้อกันอยู่บนเวที เสื่อสาดเตรียมมาให้พร้อม มาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้ เสียงร้องเสียงลำบ่ดี ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ขอแรงใจอีหล่า ลุงป้าพากันมาม่วน สาวน้อยลำเพลินล้วนๆ แลงนี้อย่าไปไส มาเตรียมมาลัยรับขวัญคนเก่ง ดนตรีบรรเลงเมิดคืนสอดแจ้ง ยามตะเว็นแดงจั่งอวยคืนบ้าน สืบสานตำนานหมอลำนี้ มาร่วมยินดีซุปตาร์น้อย ซุปตาร์น้อย บ้านฮักสาวน้อยมีบ่ อีแม่อีพ่อใกล้ๆ ไตรถาม ยามลูกสาวหล่ามายาม ยามลูกสาวหล่ามายาม เมื่อแลงพ้อกันอยู่บนเวที เสื่อสาดเตรียมมาให้พร้อม มาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้ เสียงร้องเสียงลำบ่ดี ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ย้อนหล่าคนนี้น้องใหม่ไต่ดาว ขอแรงใจอีหล่า ลุงป้าพากันมาม่วน สาวน้อยลำเพลินล้วนๆ แลงนี้อย่าไปไส มาเตรียมมาลัยรับขวัญคนเก่ง ดนตรีบรรเลงเมิดคืนสอดแจ้ง ยามตะเว็นแดงจั่งอวยคืนบ้าน สืบสานตำนานหมอลำนี้ มาร่วมยินดีซุปตาร์น้อย ซุปตาร์น้อย